สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง AMN-lover ช่องของคุณชอบดูอนิเมะอ่านมังงะและอ่านนิยาย วันนี้ผมจะมาพรีวิว แมงมุมแล้วไงข้องใจเหรอคะ เล่มที่ 14 Limited Edition Part 3 เพราะว่าผมรีวิวอีก 2 เรื่องไปแล้ว นั่นเองนะครับ โอเค เริ่มจากมาดูตัวกล่องก่อน นี่เล่ม14 นี่ ของข้างในก็จะแถม น้องแมงมุมเล่ม14 ปก พิเศษ short story อะคริลิก ซึ่ง ผม ยังอ่านเล่ม 13 ยังไม่จบเลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าผมอ่าน 13 จบแล้วผมก็จะมาทำรีวิวเช่นเคย นะครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย เดี๋ยวนะ อ่ะ เจอละ อ่ะ ผมจำได้แล้ววิธีแกะ ผมก็จะต้องแกะจากตรงนี้นี่ เรียบร้อย ที่ผมแกะอย่างนี้ไม่ใช่หรอนะ ผมกลัวกล่องมันขาดหรือเป็นรอยนั่นเอง เพราะว่าผมไม่อยากให้มันเป็นรอยนั่นเองนะครับ ผมขอแกะก่อนนะ อ่ะ เรียบร้อย อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับ เนี่ย มันชอบเปิดยากเปิดเย็นเนี่ย อ่ะ มา เรามาดูมังงะกันเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวนะ ผมกลัว เฮ้ย เดี๋ยวนะวะ มันอยู่ไหนวะ แมกเนตมันอยู่ไหน ฮัลโหล อ๋อ นี่ เฮ้ย สวยมาก เดี๋ยวนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นลายอื่นจะสวยกว่านี้ <laughs> เป็นแม่เหล็กนะครับ นี่แถบแม่เหล็ก ผมไม่รู้ผมจะติดตรงไหนเนี่ย มันติดไม่อยู่ผมล้อเล่นนะ ถ้าผมว่าถ้าเป็นลายคล้ายๆแบบนี้ก็น่าจะโอเคนะ เนี่ยแบบเนี้ย เนื้อแบบ ไม่รู้อะ เดี๋ยวนะ ผมหยิบมาให้ดู ก็คือเป็นแบบเดียวกับอันนี้ที่ผมเคยเปิดให้ดู ที่ผมจะเปิดให้ดูใน คลิปนั้นนี่ สวยมาก คือคล้ายๆกันเลยนะ แนวสไตล์เดียวกันเลย นี่ เดี๋ยวนะ อ่ะ เทียบให้ดู เฮ้ย เหมือนกันอย่างกับแกะ แค่คนละท่า โคตรเฟี้ยวอะครับ อ่ะ เราเริ่มจากการมาดู short story กันก่อนแน่เป็นรูปโพธิมัส ต่อยกับ อาริเอลนะครับ นี่ เรามาดูกันเหมือนเดิม นี่ เฮ้ย เป็นแมงมุมด้วยว่ะ เฮโด พอแค่นี้ก่อนพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวจะเป็นการ spoil แล้วก็นี่ ปก เหมือนกับตอนในอนิเมะเลยปะถ้าจำไม่ผิดนะนี่ เฮ้ยผมว่าใช่ว่ะน่าจะเป็นตอนเหมือนตอนต่อสู้ปะที่ต่อจากอนิเมะเลยอ่ะเฮ้ย ผมว่ามีสิทธิ์แล้วล่ะ ผมจะได้รู้ตอนต่อไงแล้วก็2ก็คือ มีสิทธิ์ออกคลิปไว <laughs> เพราะผมจะอ่าน13จบแล้วผมจะรีบมาอ่าน14ไง แต่ผมว่าผมจะรีวิวมังงะให้หมดก่อนนะเนี่ยไอเนี้ยยังไม่ได้รีวิวเลย ผมหาเวลาอยู่ ของมาส่งรัวๆไง แล้วก็ไม่ว่างไง อ่ะ เอาเป็นว่าผมจะมาทำแกะก่อนเลยนะครับ เอ๊ะแต่ผมว่าผมจะลง part 3ก่อนดีไหมลงเรื่องเนี้ยเพราะว่าผมอ่ะ เพราะว่าอีก2 part อะผมยังตัดไม่เสร็จไงไม่ใช่หรอกนะ คือผมว่าอันนี้ผมกะจะไม่ตัดอ่ะ อันที่แล้วยังพอมีนิดๆหน่อยๆคือผมถ่ายพลาดไง นั่นแหละผมก็เลยยังไม่มีตัด คือเดี๋ยวผมต้องไปทำธุระต่อไง นี่ไงเดี๋ยวผมว่าผมให้ดูปกก่อนดีกว่านะ นี่ปก เยโด เอาว่ะ อ่ะเรามาดูของข้างในกัน เดี๋ยวนะเฮ้ยเป็น big book เป็น big อยู่แล้ว เฮ้ยผมเดี๋ยวนะนี่เอ้ย อ่ะกองทัพแมงมุมนำโดยชิโร่ปะทะ กองทัพหุ่นยนต์ อาวุธลับของเอลฟ์ฝ่ายใดจะชนะ เดี๋ยวดู คือมันยาวมากนะ โอ้ย เดี๋ยวนะ ผมกลัวมันจะขาดไง เดี๋ยวเราลองมาดูภาพกันก่อนภาพนี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่เฮ้ย ใครวะนั่นน่ะ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ นี่ ชิโร่นั่นน่าจะเป็นแมงมุมตุ๊กตานะ น่าจะใช่นะให้ผมเดานะ เฮโดอ่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ย เชดเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยน้องแมงมุมปะ น้องแมงมุมปะทะหุ่นยนต์อ่ะ นี่เชี่ยอะไรวะ เฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นมาเธอร์นะให้เดานะแล้วนี่อะไรยานอวกาศเหรอ เฮ้ยมันขนาดเอายานอวกาศแล้วเหรอ ไอ้เหี้ย มีอะไรคล้ายๆปืนด้วยไอ้เชโดอ่ะ เฮ้ย เชี่ยอะไรวะนั่นน่ะน่าโพธิมัสนะให้เดานะ เฮ้ย อะไรวะ เยโดว่ะเฮ้ยน่าอ่านว่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาอ่านเรื่องย่อกันก่อนดีกว่า ทัพปีศาจมุ่งหน้าไปทำศึกชี้ชะตาครั้งสุดท้าย เพื่อมาล้างบางเอลฟ์ กองทัพของกอเลียอาวุธลับของโพธิมัสออกรบ และเปลี่ยนสมรภูมิเป็นนรก ก็บ้าแล้ว เรื่องอะไรจะยอมกันเล่า ฉันให้ร่างแยกสายต่อสู้ที่เป็นอาวุธลับออกปฏิบัติการ ระหว่างการโจมตีของโพธิมัส ดันไม่จบแค่นี้ พวกของชุนที่การเข้าร่วมกับฝ่ายเอลฟ์ได้มาพบกับเพื่อนสนิท และถูกบีบบังคับให้ตัดสินใจครั้งใหญ่โศกนาฏกรรมในอดีตที่นำไปสู่การล่มสลาย และข้อเท็จจริงของระบบ skill ที่ผิดเพี้ยนกำลังจะถูกเปิดเผย เยโด เอาว่ะ นี่ใครจะไปซื้อก็หาซื้อได้นะ แค่300 บาท หรือเปล่า <laughs> นั่นแหละ เป็นหนึ่งในเรื่องที่ผมชอบมากเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมอ่ะ คือผมมาดูอนิเมะมาแล้ว คือถึงจะภาพจะ CG มันจะห่วยแต่ภาพมันโอเคนะ นี่ เว้ยสั่นเลย <laughs> นั่นแหละ อยากให้ทุกคนไปลองดูนะครับ มีใน Ani-One ด้วยนะ แต่เป็นซับอิงนะ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มีซับไทยหรือยังนะ มีใน Ani-One แล้วก็ น่าจะมีใน Netflix ด้วยปะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอาเป็นว่า ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ นี่ เอาหน้าคุณครูไป พึ่ง